ทาดาทุกคน วันนี้มาแบบไม่ได้ตั้งตัวค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะทุกคน อาบน้ำเสร็จแต่งตัวลงมากะว่าจะไปทำพิธีตัดมะเขือค่ะทุกคนด้วยทำวิดีโอ แต่ปรากฏว่ามีคนมากดดิ้งดองที่หน้าบ้านเปิดว่า นางทำเซอร์ไพรส์มาดามค่ะทุกคน มาดามได้รับการเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เช้านะคะ จะเห็นว่า คือมาดามหน้าบานนะ หน้าแก้มฉีกมากค่ะตอนนี้ ไม่รู้ คือเขาเรียกเนี่ยนะที่อาการที่เขาบอกว่า ยิ้มแก้มฉีกยิ้มอะไรนะ ยิ้มไม่หุบมันหุบไม่ได้ เพราะว่า คือความดีใจที่มันมาจากข้างในอะค่ะทุกคนมันทำให้เรารู้สึกว่าเรายิ้มแก้มปริมมากอะ มาดามบอกว่างงอันนี้คือไม่รู้จริงๆ เราจะให้ดูว่าเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ แป๊บหนึ่ง ทาดา ทาดานี่เลยค่ะทุกคน นี่คือของเซอร์ไพรส์ที่มาดามได้เมื่อกี้ โอ้ยดูใกล้ๆดูชัดๆ คือเรื่องของเรื่องนะคะทุกคน อันนี้จากนางส่งมาให้คุณชายทำเซอร์ไพรส์แต่เช้า คือตอนนี้บอกเลยว่า เสียอาการมาก อาการหลุด ตอนที่เขามายืนส่งมาส่งหน้าบ้านคือหน้าแบบเนอส่งผิดที่ไหมอะไรประมาณนี้ เพราะว่าไม่มีอะไรพิเศษอะทุกคน ถ้าไม่มีวัน special แต่จริงๆก็คือมีพิเศษนะคะ คือเรื่องของเรื่องว่า เมื่อวานมาดามแข่งกอล์ฟแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก แล้วก็อย่างที่บอกว่ามาดามไม่ได้ลงสนามแข่งมา2ปีนะคะ ก็คือปีที่มีโควิด เพราะว่าเขามีการยกเลิกอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปีที่แล้วมาดามก็ส่วนใหญ่อยู่เมืองไทย เพราะว่ามีเรื่องราวนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ ไม่สะดวก แล้วเสร็จทีนี้ก็ปีที่แล้วก็เลยแทบจะไม่ได้จับไม้กอล์ฟเลยอะค่ะทุกคน เพราะว่ามาดามมีเหตุที่ไม่สามารถ เล่นกอล์ฟได้นะคะ มีปัญหาสุขภาพ เสร็จทีนี้เนี่ย แต่ไม่ใช่โควิดนะ <laughs> เสร็จทีนี้เนี่ย ปีนี้ก็คือ จริงๆแล้วคือมาดามไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะคะ เพราะว่า แค่สนุก แค่มีความสุขกับการที่เราได้เล่นกอล์ฟ ได้กลับมาเล่นกอล์ฟอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า พอเราหยุดไปอ่ะ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเล่นอยากทำแต่เราทำไม่ได้ เพราะว่าสุขภาพมันไม่อำนวย มันทำให้เรารู้สึกแย่มากค่ะทุกคน แต่ทีนี้ปีนี้มาดามก็เลยเริ่มกลับมาฝึกฝน แล้วก็ ตั้งใจฝึกเนาะแล้วก็แต่ว่าโดยรวมก็คืออยากจะ enjoy กับการเล่นกอล์ฟให้มากที่สุดนะคะแต่ว่าปีนี้กลายเป็นว่ามาดามก็ได้มีโอกาสเข้าแข่งขันในหลายรายการนะคะแล้วแต่รายการนี้คือมันไม่ใช่ว่าเป็นรายการใหญ่โตอะไรแต่มันเป็นรายการเป็นแมตช์สำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ มันเป็นหน้าตา <laughs> เขาเรียกอะไรมันเป็นหน้าตามันเป็นศักดิ์ศรีมันเป็น ฐานะทางสังคมมันเป็นอะไรหลายๆอย่างค่ะแล้วปรากฏว่าเมื่อวานคือเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากทุกคนแล้วกลายเป็นว่า มาดามชนะ แล้ว อย่างที่บอกว่าให้พูดแล้วจะร้องไห้เลยแป๊บนึงนะคะทุกคน <laughs> คือว่า อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ใหญ่โตมากนะคะทุกคนแต่มันเป็นอะไรที่สังคมแล้วก็ความท้าทายความ การยอมรับ นะคะแล้วก็ ไม่ <laughs> เอาใหม่ <laughs> แล้วคือกลายเป็นว่าเมื่อวานน่ะมาดามก็ชนะเอาแบบนี้ <laughs> มาดามชนะการแข่งขันกันทุกคน <laughs> น่าอายมากเลยน้ำตาไหล แล้วก็คือมันเป็นการแข่งขันที่ท้าทายมากทุกคนมาดามไม่คิดเลยว่าตัวเองจะชนะ แต่คือขอบอกว่าทุกครั้งที่มาดามลงสนาม ในใจมาดามบอกกับตัวเองไว้เสมอว่า จะแพ้หรือชนะไม่สำคัญเพราะว่ามันคือกีฬาเพราะฉะนั้นมันคือกีฬามันคือการแข่งขันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแพ้มีชนะคือเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ทีนี้เนี่ยเราแค่อยากจะ enjoy กับมันให้มากที่สุดและที่สำคัญคือตั้งใจทำตั้งใจแข่งขันให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดเท่าที่วันนั้นคุณจะทำได้นะคะส่วนผลออกมาเป็นยังไงนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียใจนะคะและจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาแข่ง18หลุมนะคะทุกคนแล้วกลายเป็นว่า <laughs> 9หลุมแรกมาดามเสียแต้มไป นะคะแล้วก็มาดามก็เลยแบบ ท้อใจนิดหน่อยนะคะไม่ใช่ท้อใจหรอกมันคือเขาเรียกอะไรมันเริ่มหดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วมาดามมีเทคนิคมาดามก็เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเธอต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยมาดามต้องทำได้แล้วมาดามก็ลุยต่อและในที่สุดมาดามก็ชนะแบบยังไงให้โลกจำก็คือเมื่อวานของมาดามทุกคนจำแน่นอนค่ะและนี่ก็คือเป็นรางวัลที่คุณชายส่งมาเซอร์ไพรส์ ขอบคุณนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดามขอไป enjoy กับดอกไม้ของมาดามก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ